ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับผม ทั้งที่ปรบออกมาและทั้งที่ปรบอยู่ในใจด้วยนะฮะ ด้านบนนะครับผม ขอบคุณมากครับ อ้าวหนูใส่เสื้อเขียวเดี๋ยว แฟนคลับพี่บี้สุกิจเหรอ คิดอยากจะเปลี่ยนใจบ้างไหมว่าแบบพี่บี้วันนี้ไม่มาทำไมวันนี้ถึงอยากมาเชียร์พี่
เพราะพี่ตั้มน่ารักค่ะตลกค่ะ
พี่กับพี่บี้พี่กับพี่บี้ใครน่ารักกว่ากัน บอกเลยน้องปฏิเสธยากแล้วเพราะเสื้อมันคาอยู่ที่อกน้องจริง เราต้องพูดแล้วตรงนี้ลูกเราต้องเลือก
พี่ตั้มค่ะ
ถ้าสมมุติวันนี้พี่บี้ฟังอยู่นะมีคนไลฟ์ใน Facebook อยู่หนูยังจะพูดแบบนี้ไหมลูก รีบไปเลยไม่อยากคุยด้วยแล้วนะครับผมกลัวพี่บี้จะน้อยใจนะครับผม เดี๋ยวพี่มีผลงานพี่บี้ด้วยนะรู้ป่ะพี่เล่นละครกับเขาด้วยนะ ฮะ เรื่องของพี่ เราเล่นเรื่องเธอคือพรหมลิขิตทางช่องวัน31เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแน่นอนฮะระหว่างผมกับพี่บี้คุณต้องรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นพระเอกนะฮะ ครับพี่บี้อยู่แล้วครับผม บ้าบอกเขาแตกครับผมหน้าตาเราต่างกันเยอะครับด้วยราคาแล้วนะฮะเราแพงกว่าเยอะจริงๆนะครับผม โอเคเพลงต่อไปมีใครในที่นี้เป็นผู้หญิงที่อายุ มากกว่า30 ปีไหมฮะ ใครที่มีอายุมากกว่า30 ปีแล้วรู้สึกว่ามั่นใจสวยเหมือน20มีไหมฮะตรงนี้ ใครมั่นใจเดินขึ้นมาบนเวทีเลยครับผม เดินขึ้นมาบนเวทีเลยใครมั่นใจเดินขึ้นมาบนเวทีได้นะฮะด้านบนมีไหมฮะ พี่อายุเท่าไหร่36แล้วเหรอ อายุหรือรอบเอว36อายุ ลงมาข้างล่างเร็ว ทำงานอยู่ใช่ป่ะนี่โดดงานมาใช่ป่ะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผู้จัดการได้ยินเนาะ มีใครไหมฮะมีใครกล้าลงมาไหมฮะ แม่ เป็นร้อยเลยทีเดียวสำหรับคนกล้าวันนี้ เงียบกริบเลยไม่เป็นไรครับผมวันนี้เรามีเพลงหนึ่งมอบให้กับสาวอายุ30นะครับผมใครที่รู้สึกว่า30และยังมันได้อยู่เต้นไปพร้อมกันกับเพลงนี้ครับ มา พอสากอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปลิบเฮ้เฮ้เฮ้น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเด็กยังตึงตึงตังนั้นน้องเอ๋ยขาวจางขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าโอ้โหรุ่นน่ารักยังมองตาแป๋วผมขอท่าที่จี๊ดที่สุดปะโทใครจะเชื่อว่าแม่คุณเธออายุมากแล้ว30 ยังแจ๋ว แม่แจ๋วเสียจนนา ทีโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โทแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย สายย่อมีไหม พร้อมกันไปปะโถใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่กันทุกคน ใช่หรือเปล่าแค่30เหรอแจ๋วเสียจนนา จี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมาบัดเอาเมื่อตอน30โชว์แม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย